เอาล่ะนักเรียน วันจันทร์อย่าลืมเตรียมตัวนะ ใส่ชุดนักเรียนให้เรียบร้อย เพราะวันจันทร์เราจะไปที่ไหนกัน
ศึกษา
สุดยอดเยี่ยมมากครับผม อย่าลืมอย่าไปเที่ยวนะ
ครับผม
กักตัวดีๆ และดูแลตัวเองดีๆนะทุกคน
ได้ครับ
โอเคนะใส่ชุดอะไรกันครับ
นักเรียน
โอเคนะครับผม โอเคครับคาบนี้อาจารย์ปล่อยว่างนะเต็มที่เลยครับผม
ก่อนออกจากบ้านต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะครับ พกไปใช้ที่โรงเรียนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสวมแมสนะครับ โอเคครับ
วันนี้ไปทัศนศึกษาว่าวัยรุ่น ต้องฉีดน้ำหอมให้สาวติดสักกันหน่อยละ อืมน่าจะพอแล้วนะ ว้าว หืม อะไรนะ เราไม่ทำกันแบบนี้นะวัยรุ่น ใครๆเขาก็ติดกันโควิดอ่ะ ว้าวว้าวว้าว อะไรนะ บอกแล้วไงว่าไม่เอามันจะเป็น
ก่อนออกจากบ้านนะครับ อย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์ โอเคครับเพื่อความปลอดภัย โอเคครับ ไปได้
โยโยโย่ บอกกี่ครั้งแล้วมันไม่จำเป็น ไม่เอาสาวๆไม่ชอบ
ก่อนจะไปรับเด็กๆ ต้องล้างรถให้สะอาดก่อนนะครับ
เอาละนักเรียนวันนี้มาครบไหม
ครับมาครบครับ
ครบครับ อ่ะเดี๋ยวครูเช็คชื่อก่อนนะ
ครับ
คนที่หนึ่งครับหนุ่ม
ครับ
พิชานนท์
มาครับ
ธนงศักดิ์
มาครับผม
คนสุดท้ายนิกร
มาครับ
เอาละทุกคนไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาใช่ไหมใช่
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปครับ
ครับโอเคงั้นเตรียมตัวขึ้นรถนะครับ ทุกคนพร้อมหรือยัง
ครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
โชเฟอร์พร้อมยังโชเฟอร์
พร้อมนะ
พร้อมครับ โอเคงั้นพวกเราไปกันเลย
Let's go
เอาล่ะนักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหม
ครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ ก่อนเราจะขึ้นรถเราต้องตรวจอุณหภูมิและเจลล้างมือก่อนนะ
ครับ
โอเคครับคนแรกหนุ่มครับ
ครับ
ครับ สามหกจุดศูนย์ครับ
โอเคครับเธอเอง
ครับ สามหก
แม่นายไป
อะไรอ่ะ
จุดสามครับ
ไหนอะ
ไม่เอาเขาไม่ต้องการกัน
หรอ
มันไม่จำเป็นจะบอกอะไรให้นะสาวๆเขาไม่ชอบกัน
หรอตะครูอันนี้นะ
ไม่เอา
ธนงศักดิ์
ไม่ต้องการ
โอเคครับ
ธนงศักดิ์ครับ
ครับผม สามหกจุดแปดครับ
เท่าไหร่ครับ โอเคครับพี่กรณ์
ครับผม สามหกจุดสอง
เดี๋ยว
หืม
แมสนายไปไหน
ผมอยู่ที่ธนงศักดิ์ครับเดี๋ยวผมจะไปเอาด้านบนไง
โอเคโอเคใส่ด้วยล่ะใส่ด้วย
ครับผม
หนุ่มเพื่อนทำไมสองคนนั้นนั่งใกล้ชิดกันยังเลยอ่ะ
ฮะ เออ นั่นดิ เฮ้ย ทำไมพวกนายนั่งใกล้กันจังเลยอ่ะ
นั่นสินายนั่งใกล้เราทำไม
ไม่เป็นไรเพื่อนเราไม่ได้เจอกันนานนะคิดถึง
เอ้ยแต่ครูให้ทำมาตรการหกข้อเลยนะ
ไม่เป็นไรเราไม่ทำ
แถมนั้นนั่งทับป้ายที่ครูบอกด้วย
เงียบ
รู้ไหมโรคโควิดนี่อันตรายมากเลยนะ
เหรอ
คนตายเป็นล้านเลยนะ
เหรอ
หืม อะไรนะ เป็นล้านเลยอย่างนั้นเหรอ จากที่ฟังมันพูดมาก็ดูมันจะมีเหตุผลอยู่นะเนี่ย แบบนี้ก็เท่ากับว่าชิบหายแล้วไงล่ะครับคนดู กลับไป
เชี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ยโควิดแม่งน่ากลัวแบบนี้นี่เอง เราเข้าใจนะแล้วเพื่อนขอโทษนะ
อ่าดีแล้ว <coughs> นี่แมสนะครับ
ขอบคุณครับเพื่อน ชื่อ
จับประกันก็ดีแล้ว
อืม ค่ะ
เอาล่ะพวกนายเข้าใจก็ดีแล้ว อย่าลืมรักษาระยะห่างล้างมือด้วยนะ แล้วก็สวมแมสด้วย นายด้วยนะ
ครับผม
สวมแมสบ่อยๆนะ ล้างมือบ่อยๆด้วย
ขอบคุณครับเพื่อน
ครับ
Do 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 do. I like the way you smile and let me watch you while. I love the way you make me feel.